โอ้ไม่กวาดบังหน้าเลยไม่กวาดบังหน้านะคะ
เอาไหมลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ขายของโรงเรียนบ้านสันหีบนะคะทำเองจากมือเลยนะคะ ของ handmade โรงเรียนบ้านสันหีบค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมีไม้กวาดทำเองนะคะ ไม้กวาดที่ไม่ได้ย้อมสีนะคะ ไม้กวาดธรรมดานะคะ ด้ามละกี่บาท ด้ามละ35 บาทนะคะ ส่วนไม้กวาดนะคะ ย้อมสีนะคะ3สีนะคะ ด้ามละ49 บาทนะคะ และเรายังมี กระถางดอกไม้อเนกประสงค์นะคะ สามารถใส่ ดินสอปากกาหรือสิ่งต่างๆ ที่จะใส่ลงไปได้นะคะ หรือใส่หัวใจเก็บไว้ด้วยก็ได้นะคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
สามารถซื้อได้ที่เพจโรงเรียนบ้านสันหีบนะคะ และ เพจแม่สำนะคะ ละ แม่สำโมเดลนะคะ ราคา 25 บาทนะคะ
พอยัง